อุ้ยอุ้ยโอ้ย
เสียงห้อยเกม ตาย
เสร็จเคลียร์เฮ้ยถอนมาเตอร์
ตายตายทอนตาย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้
Cover ให้เล่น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 เลย
อุ้ยติดบอล
อย่ากลัวพี่อย่ากลัว
ว่าชิบหายแล้ว
อย่ากลัวพี่
กระดาษกระดาษเข้ากระดาษเข้า
ไอ้ครับแฟดกู
เดี๋ยวมึงอยู่มุมน้ำก่อน กูล็อกนี่อยู่พี่ เดินเข้า มันหลีกตาย
นอกประตูสต็อกกับคอนโทรลไม่ใช่ฮอลเวย์
เอ็นพี่
ที่บ้านเจ็บมาก
กูต้องเอาโซเฟียออกว่ะ
กำลังมาแล้ว ตายแล้วตัว
มันทำอะไรละ
เออ
ไว้ไวเหรอ
ไว้เข้าไว้เข้าเข้าเข้าไปแล้วดี
กี่ตัว
สองสามตัวเยอะมาก
ตัวเข้าโค้ชเช็คมาแล้วเฮ้ย
ยิบหน้าตายยิบหน้าตายตัวต่อตายนะ มีอีก
พี่บอยบอกโค้ชเช็คอ่ะ
เสียงโดดอ่ะ
ใช่ใช่
ตาย
เฮ้ยสองตัวสองตัวอีกสองตัว
บายาว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเบเกอรี่เข้า
เบเกอรี่ตัวปลอมตัวปลอม เฮ้ยเฮ้ยโค้ชเช็คโค้ชเช็คโค้ชเช็คตัวนึง เฮ้ยล้มฮอลเวย์หนึ่งตัวล้มฮอลเวย์หนึ่งตัว
มายัง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาเบเกอรี่แล้วเข้ามาเบเกอรี่
ตาย
มันมีวัน
หลังบอมเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ซิงพี่ซิง
สวย
เมื่อกี้ปาลิสอะตามเกินไม่ยิงเราเลย
ฟาริสอะเห็นได้ยินเขาตู้มได้ไง
ไม่
ไ
เน็ตตาย
อุ้ยเชี่ยโดนสวนอย่างไวอ่ะ โอ้สามตัวเอ้ยตายไปหนึ่ง
เน็ต
เหลือสอง
เน็ตนอกเว้นตัวหนึ่ง
ก็จอดตายนะเอ็ดอ่ะ
สวยเพื่อนเอ้ยสวยเพื่อน
จ๊อบกลับเลย
เอาเว้นเน็ต
เมนล่าง
พอเล่นเข้าซ้ายพอเล่นเข้าจอ
ตายแล้ว
ตาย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 ทีใจเย็น
เขาเจาะ
เอ็ดอีกตัวปะเอ็ดหน้าจอดนะ หน้าจอดหน้าจอดหน้าจอดชัวร์
แอบได้ปะ น่าจะไอ้ตรงกลาง
พี่จอพี่นั่งครับพี่เลนขวามุมด้านล่างได้นะพี่เออ
เจ็ดตอนนี้ไม่ปล่อยให้หลุดจริงๆอะครับ ของจริงไป โอ้ยเช
แฮร์รี่พอตเตอร์เคลียร์ตอนนี้
ใน meeting
ถ้าเปิดแฮตทาวได้พี่ดันได้นะ หลังแล้วไซ
ผมไม่เห็นคนใน meeting นะครับ ผมเข้าไปยึด meeting นะ
มันมีกล้องใน meeting อ่ะพี่ระวังนะ
ใช่ใช่ใช่มีกล้องใน meeting ปากล้องไว้อะ
ตายตัว
ปาไว้ไหน
สวย
มีตัวอยู่ในไซต์
เอาโดนเอากล้องไว้ main คนนึงเอากล้องไว้ main หน่อย
เมนเบเกอร์
พี่ตองเตรียมลงเอากล้องไว้ main เอากล้องไว้ main ก่อน
ได้
พี่ดูกล้องให้การดอกแล้วนะ
ผม drop ตาม
พอเฮ้ย main มา defuser drop แล้วโดนอยู่ meeting defuser drop meeting B อ่ะเสียงอยู่ bomb B พี่เบิร์ดครับพี่มีโดนอ่ะ
ใช่
หลังเสาพิลล่า
ลง main นะพี่
ลงไปเลย
เสาไปห้องไปเฮ้ย
เท้าไปเท้า
เท้า
เท้าไปเท้า
โอเค
ถ้าเข้าไปแพนได้นะ
แล้วแผ่นไปเลยมันอยู่ในเท้า
พันเลย
เฮ้ยมันไปฮอลเวย์แล้วป่ะ
เออใช่ใช่
กับนั่นเดี๋ยว
พีเตอร์ ไป
นี่ที่โทษวางโดนครับ
ไอ้ฟาร์มมึงช้าไปนิดนึงอ่ะ
ดูหน้าต่างเมนอ่ะกูว่า
ข้างล่างเหรอหรือข้างบน
ข้างบน
มันอยู่ชั้นสองครับ มีมิวอยู่แล้วก็มี หายอะไรเฮีย
เท้าตาย
เกิน
เฮ้ยมีแกงสนีตรงนั้นปิง เจาะอุ้ยเชี่ยโดนไฟ เจาะล่างไปแล้ว
ตายตัว
ล้มโอเคตาย
ชั้นไหนเนี่ยบอมเนี่ย
เยเกอร์อยู่แม็กซ์นีอยู่นะเยเกอร์อยู่แม็กซ์นีนะ
เยอะตาย
โอเคสวย
ชั้นสอง
เอาโดนไว้ข้างล่างหน่อยคิเช่นอ่ะ
เออ
ขอโดนคิเช่นหน่อยเว้ย
โดนอยู่เฮ้ย
จะฟัก
ไอ้เหี้ย
ตัว
เอามาในเท้าตัวนึง
อะไรเมนแล้วก็เท้า
ดูบันไดเท้าอยู่บันไดเท้านะยังไม่ลงเมน เดินเท้าเจ็บอ่ะเดินเท้า
One friendly operator remaining.
ได้ชัดกัน
มุมมันเห็นตัว ระวังเข้าขันแถบนะพี่
Mission successful.
เหล็กดังป๊อกแป๊งเลยพี่
User joined your channel.
ไปก็บูกูวะ
ไม่เหมือนเหี้ยมาก
โบเคน
ไอโบ
เว้ย
ตาย ตาย What the
โอ้ยเกม
อาคายอาคาย Let's go พี่หน้าโมมีว่ะ ยิงเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมพี่
เข้าไปแล้วนะอาคายป่ะ
ตาย เอาได้ตัวนึง โอ้ยโทษ พูดได้ปะ เออตายสวย
สวย
เหมือนมันมี นอกกำแพงซ้ายมักหนึ่ง
เจ็บตัวหนึ่ง เดี๋ยวเกิดทับเลนตาย
ไม่ใช่แพตตี้แพตตี้
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.